เช็คใครชิงบ้างรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบห้า เปิดโผรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบห้า มีรายชื่อผู้เข้าชิงต่อไปนี้ รางวัลโทรทัศน์ทองคำจะประกาศผลตัดสินในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป รางวัลดารานำชายดีเด่น กวี ตันจรารักษ์ จากละครเรื่องเกมรักเอาคืน สถานีโทรทัศน์ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า สอง อธิชาติชุมนานนท์ จากละครเรื่องไปให้ถึงดวงดาว สถานีโทรทัศน์ทางช่องวัน สาม ต่อธนภพ จากละครเรื่องขอให้เกิดใหม่ใกล้ๆเธอ สถานีโทรทัศน์ทางช่องวัน สี่ แอนดริว เก็กสัน จากละครเรื่องวุ่นรักนักข่าว สถานีโทรทัศน์ พี พี ที วี ห้า ศรรามเทพพิทักษ์ จากละครเรื่องบังเกิดเกล้าสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี ต่อไปเป็นรางวัลดารานำหญิงดีเด่น หนึ่ง แต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ จากละครเรื่องเล่ห์บรรพกาล ทางช่องสาม สอง มิวนิษฐา จากละครเรื่องอกเกือบหักเพราะรักคุณสามี ทางช่องสาม สาม นุ่นวรนุช จากละครเรื่องเกมรักเอาคืน ทางสถานีโทรทัศน์ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า สี่ คริสหอวัง จากละครเรื่องเนื้อใน ทางโทรทัศน์ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และสุดท้าย ป๊อกปิยธิดา จากละครเรื่องบังเกิดเกล้า สถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี